ชาวบ้านชีกกค้อนี่ที่เฮ็ดนาปังกับนาปี เพราะว่ามันเป็นพื้นที่น้ำท่วมนะครับ เป็นแก้มลิงรองรับน้ำมาจากชัยภูมิ ปัญหานี้ก็เลย มีความคิดของท่านผู้นำนะครับก็ได้มา เฮ็ดเป็นสวนผักอยู่ในแก่งละว้าแห่งนี้
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านชีกกค้อ มีสมาชิกอยู่ สามสิบเอ็ด คนที่เป็นสมาชิกกลุ่มปลูกผักนำกัน มีพื้นที่อยู่ สิบแปด ไร่ บัดนี้มาแบ่งออกได้ผู้ละ แปดสิบเจ็ด ตารางวา แต่ละบุคคลปลูกผักบักถั่วบักแตง แล้วก็ข้าวโพด มีหลายอย่าง ในพื้นที่นี่ มันแล้วแต่ความต้องการแต่ละบุคคลที่เฮา ถนัด
พื้นที่ของสวนนี่มันอยู่ใกล้แก่งแก่งละว้าครับบัดนี้แมลง ต่างๆ ขึ้นจากแก่งละว้าไปรบกวน ผัก ต่างๆเนี่ย ของมันมักเลยทั้งหนอน หนอนเจาะทั้งปลูกผักกาดห่อกาดดอกจังซี่ครับไอ้หนอนกระลงแมลงกระลง ไอ้ที่สำคัญที่สุดคือแมลงวีปลูกพริกนี่อัศจรรย์เลยครับไอ้ซุมื้อนี่พวกผมก็ใส่แต่สารชีวพันธุ์ของเกษตรตำบลที่เอามา ให้ทดลองให้เฮ็ดให้ลองเบิ่งเนี่ยแต่ว่าก็ดีของเพิ่น แล้วก็ปัญหา อย่างหนึ่งก็คือดินของเฮาเนี่ยมันเป็นดินเอาข้างล่างขึ้นมาข้างข้างบน กว่าจะปรับปรุงดินได้ ก็เป็นเวลาตั้งมามาเนี่ยสิบปีก็ยังว่าฟื้นฟูขึ้นมาได้หลายเติบ
สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ได้นำนโยบายของกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาปรับใช้ในพื้นที่ของตำบลเมืองเพียบ้านชีกกค้อ เพื่อส่งเสริม นโยบาย ในการ ลดการทำข้าวนาปังนะครับแล้วก็มาส่งเสริม การปลูกพืชใช้น้ำน้อยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพืชผักต่างๆนะครับตระกูลของกะหล่ำตระกูลพริกตระกูลคะน้าตระกูลถั่วซึ่งจะเป็นตระกูลที่ใช้น้ำน้อยต่อไร่นะครับก็พืชผักที่ผมกล่าวมานะครับก็จะใช้น้ำอยู่ประมาณ หนึ่งไร่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณแปดร้อยลูกบาศก์เมตร เปรียบเทียบกับการ ที่เกษตรกรทำนาปังจะใช้น้ำเยอะนะครับหนึ่งไร่ก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตร กรมส่งเสริมการเกษตร ก็ได้นำนโยบายนะครับมาปรับใช้ในพื้นที่ในการปลูกพืชใช้น้ำน้อยในพืชตระกูลผักชนิดต่างๆที่ได้กล่าวมา แล้วก็ได้นำอุปกรณ์นะครับมาส่งเสริมให้กับเกษตรกรในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น พลาสติกคลุมแปลงสายน้ำหยดนะครับไม่ว่าจะเป็นสแลนนะครับเพื่อสร้างอุณหภูมิให้มันเหมาะสมกับการปลูกพืช การปลูกพืชผักนะครับ เราได้ส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะครับปลูกพืชโดยใช้ระบบ fertigation ง่ายๆเลยก็คือการให้น้ำพร้อมกับปุ๋ยนะครับ fertilizer บวกกับ irrigation แล้วก็บวกกับพลาสติกคลุมแปลงนะครับ จะได้ลดการระเหยของน้ำแล้วก็เพิ่มผลผลิต ให้กับเกษตรกรในพื้นที่
เริ่มแรกครับปรับปรุงดินก็ได้สนับสนุนจากหน่วยงานเกษตรจังหวัดและอำเภอและก็ตำบลนะครับเข้ามาสอนวิธีการ หมักดินการใส่ชีวพันธุ์นะครับการ ป้องกันศัตรูพืชหรือว่าการล่อแมลงกับดักแมลงกาวกับดักนะครับก็เป็นที่น่าพอใจได้ผลดีนะครับบ่พอนะครับแห้งได้หลายอีกเพราะว่าเพิ่นเขามาแนะนำให้ใส่พวกปุ๋ยให้มันถูกต้องถูก หลักตามพืชต่างๆนะครับก็ได้ผลผลิตดีนะครับ ทั้งผักกาดพวกมอคคอลีนะครับ แตงพริกจังซี่ก็ส่วนหนึ่งก็เขาส่งตลาด อำเภอบ้านไผ่นะครับทุกมื้อแล้วก็มีตะไคร้ไปนำนะครับก็ถือว่ารายได้ดีนะครับโดย หน่วยงานเกษตรอำเภอเกษตรตำบลเขามาหาวิธีการแพ็คของแพ็คหยังให้มันสวยงามเป็นที่ต้องการสะดุดตาของผู้ซื้อไปบริโภคนะครับก็ขายดีเลยครับเพียแทบที่บ่ท่านนะครับบางท่านก็รายได้ก็ ตกเดือนละหมื่นสองหมื่นหมดแล้วครับอยู่นี่นะครับบ่แม่น เพิ่นปลูกอยู่นี่พร้อมแล้วก็เพิ่นไปปลูกอยู่ดินส่วนตัวเพิ่นนำจังซี่นะครับก็ ส่งลูกส่งเรียนได้รับปริญญามาหลายคนแล้วนะครับ
ค่ะพื้นที่การเกษตรของบ้านชีกกค้อตำบลเมืองเพียอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับลำน้ำชีและแก่งละวาค่ะ ปัญหาของเกษตรกรในบ้านชีกกค้อคือจะประสบปัญหาอุทกภัยทุกๆปีนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้รับผลกระทบในเรื่องของผลผลิตข้าวนาปีนะคะเกษตรกรส่วนใหญ่จึงหันมาปลูกข้าวนาปังเพื่อจำหน่ายแล้วก็บริโภคนะคะทางสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านไผ่ค่ะจึงได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่นานะคะจึงได้นำร่องที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกผักปลอดภัยบ้านชีกกค้อนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่ เน้นในเรื่องของการสำรวจและก็การใช้ชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเป็นหลักค่ะได้เน้นให้กลุ่มเนี่ยบริหารจัดการเรื่องของพื้นที่ปลูกผักนะคะรวมถึงการบริหารจัดการน้ำ ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายพืชผักตลอดทั้งปีค่ะ